ไวรัสตับอักเสบคืออะไร ไวรัสตับอักเสบคือการติดเชื้อไวรัสที่ทำให้ตับอักเสบ ซึ่งถ้าปล่อยไว้อาจรุนแรงจนกลายเป็นตับแข็งหรือกลายเป็นมะเร็งตับได้ ไวรัสตับอักเสบมีหลายชนิด แต่ที่พบบ่อยคือชนิด A ชนิด B และชนิด C ไวรัสตับอักเสบชนิด A มักมีอาการเฉียบพลัน ตัวเหลือง ตาเหลือง อ่อนเพลีย สามารถติดต่อได้ผ่านอาหารหรือเครื่องดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อ ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A ไวรัสตับอักเสบชนิด B มักไม่มีอาการในระยะแรก แต่เชื้อจะทำลายตับเรื่อยๆ จนกลายเป็นตับแข็งหรือมะเร็งตับ สามารถติดต่อผ่านทางเลือด เพศสัมพันธ์ ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบชนิด C มักไม่มีอาการในระยะแรก และไม่มีวัคซีนป้องกัน ซึ่งจะส่งผลให้กลายเป็นตับอักเสบเรื้อรัง สามารถติดต่อได้ผ่านทางเลือด เช่น การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หากตรวจพบเร็ว สามารถรักษาให้หายขาดได้ วิธีการดูแลและป้องกัน กินอาหารสะอาด ดื่มน้ำสะอาด ใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ หลีกเลี่ยงการใช้ของมีคมร่วมกับผู้อื่น ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบชนิด A และชนิด B เลี่ยงแอลกอฮอล์ ลดอาหารไขมันสูง ตรวจคัดกรองความผิดปกติของตับ ตับแข็งแรง ชีวิตก็แข็งแรง รู้ทัน ป้องกันได้ เริ่มจากวันนี้